นี่ค่ะหลังจากที่เราตักไปชามแรกแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาไว้นะคะใส่ตู้แช่แข็งค่ะ จะกินเมื่อไหร่ก็สะดวกเลยนะคะไม่ยากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องจะพาเพื่อนๆนะคะมาอร่อยต่างแดนกันนะคะกับเมนู น้ำยาป่านะคะใส่ตีนไก่นะคะวันนี้ก็จะมีตีนไก่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามานำเสนอตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะใกล้ๆกับตลาดเอเชียจะเป็นตลาดเวียดนามหรือตลาดจีนนะคะ ในนั้นนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบตีนไก่แบบนี้นะคะที่เขาต้มสุกนะคะ แบบนี้เขาจะต้มสุกเขาจะต้มใส่ขิงนะคะเดี๋ยวน้องเปิด เดี๋ยวน้องจะเอาไปล้างนะคะอย่างกล่องนี้ก็ราคาแค่6เหรียญกว่าๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตีนไก่ที่ ทำสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องจะล้าง กลิ่นของขิงนะคะออกขิงเนี่ยเขาต้มเนี่ยสะอาดมากๆแล้วก็คือดับคาวด้วยนะคะ ทีนี้น้ำยาป่าของน้องนะคะวันนี้ง่ายมากนะคะเราจะใช้เนี่ยค่ะปลาแซลมอนกระป๋องนะคะแบบนี้เพื่อนๆที่อยู่อเมริกานะคะลองไปหาดูตาม จะมีที่ Costco นะคะหน่องก็จะใช้แบบนี้นะคะง่ายๆวันนี้นะคะหน่องใส่แค่2กระป๋องค่ะ เราก็ยีๆนะคะเรียกว่า ไม่ปั่นฟูหน่องจะให้เขามี texture นะคะก็จะมีเห็นเนื้อปลาเห็นเนื้อปลานะคะแบบว่าไม่ถึงกับละเอียดยิบนะคะ แล้วก็ น้ำยาป่านะคะหน่องจะใช้ ตัวที่เป็น พริกแกงนะคะพริกแกงที่หน่องปั่นเองนะคะไม่ได้ตำนะคะเนี่ยปั่นนะคะ ก็เผ็ดแซ่บแบบพริกที่เรา ปรุงเองนะคะสีสัน สดใส <laughs> อันนี้หน่องแช่แข็งเอาไว้นะคะนานมากนะคะเป็นปีแล้วล่ะ ตัวเครื่องปรุงที่สำคัญสุดๆของน้ำยาป่าก็คือ ตัวนี้ค่ะน้ำ ปลาร้านะคะหน่องต้มเองนะคะน้ำปลาร้าเนี่ยต้องบอกที่มาที่ไปก่อนก็ต้มตามแบบฉบับของ เหมือนน้ำปลาร้าปรุงรสนะคะมันไม่ได้มีแต่ปลาร้าเราเอาไปต้มกับน้ำนะคะในนี้มันก็จะใส่ทั้งมีทั้งกะปิมีทั้งน้ำปลามีทั้งเขาเรียกอะไรนะคะน้ำกระเทียมดองอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องแปะสูตรไว้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะใต้วิดีโอนี้นะคะมันจะมีการปรุงน้ำปลาร้าไว้กินเองนะคะเก็บไว้นอกตู้เย็นได้เลยนะคะไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องแช่แข็งนะคะอยู่ได้นานเป็นปี แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะก็จะเป็นลูกชิ้นปลาที่ซื้อแบบ ในตลาด Asian Market นะคะแบบนี้นะคะก็ใช้ได้รสชาติดีนะคะเนื้อเด้งดีนะคะ ส่วนตัวที่ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ ใบมะกรูดนะคะหน่องก็เด็ดเอาในกระถางที่บ้านนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวกระชายนะคะ กระชายหน่องได้ซื้อมาแบบที่มันอยู่ในโหลอ่ะมันดองนะคะ ไม่ใช่แช่แข็ง แบบแช่แข็งก็ใช้ได้นะคะ แล้วสุดท้ายเวลาเราปรุงน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เราต้องใช้ต้นหอมนะคะ หั่นใส่โรยแต่ทีนี้ที่หน่องไม่ใช้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าทำไมหน่องไม่ใช้ตีนไก่แบบที่แบบซื้อมาสดๆนะคะ คือเป็นคนชอบกินตีนไก่ก็จริงนะ แต่ขี้เกียจจะเอามาล้างมาตัดเล็บนะคะ อย่างเงี้ยเขาตัดมาเรียบร้อยเห็นไหมคะเขาเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยม แล้วก็บางทีหน่องก็กินจิ้มกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของหน่องนะคะเวลาหน่องทำขายหน่องก็จะมีน้ำจิ้มต่างๆ หรือน้ำปลาร้าเราก็ต้องเก็บไว้กินเองด้วยนะคะ ก็ แบบเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าหน่องซื้อมาแล้วนึกอยากน้ำปลาร้าแบบเป็นน้ำยาป่านะหน่องก็ จะเอาตีนไก่นะคะ มาปรุงนะคะ แล้วดีอย่างหนึ่งก็คือน้ำยานะคะ น้ำยาป่า พักหลังๆไม่ค่อยกินน้ำยากะทิ น้ำยาป่านะคะเวลากินเนี่ยเราก็มีขนมจีนใช่ไหมคะ แล้วก็มีผักนานาชนิดเลยนะคะ ก็คือมันกินได้คล่องแล้วก็แซ่บนะคะ ทีนี้ก็เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ ปรุงเสร็จเดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่กล่องแช่แข็งเอาไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนกันนะคะ ไม่ยาก เครื่องปรุงอื่นๆน้องไม่เติมแล้วนะคะ น้ำปลาอะไรต่างๆ ไม่เติมแล้ว เพราะว่ามันมีอยู่ในน้ำปลาร้าขวดนี้แล้วนะคะ น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ทำตามใจเพื่อนๆก็ได้ ถ้าใครอยากจะปรุงแบบที่ชอบแบบว่าที่ต้องการนะคะ ก็เพิ่มเอา ถ้าใครอยากจะใส่ผงชูรสผงนัวก็เติมเอานะคะ ได้เลยนะคะ ล้างลูกชิ้นนะคะ ล้างตัวที่เป็นตีนไก่นะคะอวบๆนะคะ ล้างแล้วนะ ทีนี้ เจ้ากระชายเนี่ยเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทุบ นะคะหน่องจะทุบแค่แบบนี้นะคะ ให้เขามีกลิ่น หน่องจะชอบกินแบบว่าเหมือนกับว่าเจอเนื้อกระชายนะคะ ใครจะปั่นก็ได้ จะปั่นไปพร้อมกับตัว เนื้อปลาก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเวลากินอะไรที่มัน ต้องทำเองอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเอารสที่เราชอบนะคะ อาจจะดัดแปลงหรืออาจจะแตกต่างจากต้นตำรับ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นที่เรากินถูกปากเนาะ ระหว่างนี้หน่องก็ตั้งหม้อไว้ละ ใส่น้ำไว้3ลิตรนะคะ น้ำก็3ลิตรนะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเสียเวลาต้มเคี่ยว เราจะให้ตีนไก่เขาเรียกว่า เปื่อยนะคะ น้ำมันก็จะต้องระเหยนะคะ เดี๋ยวเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง ปรุงอันนี้ก่อนนะคะ ที่หน่องเตรียมเครื่องตัวนี้ก็คือกระชายนะคะ แล้วก็ใบ ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวฉีกไว้เลยดีกว่าเนาะ ฉีกให้เขา กลิ่นหอมๆนะคะออกมา ใบมะกรูดนะคะถ้าใครปลูกไว้ติดบ้านก็จะดีเวลาปรุงอาหารก็ คือถ้ามันแช่แข็งอ่ะใบมะกรูดมันจะเปลี่ยนสีนะคะ จากสีเขียวเข้มๆกลิ่นหอมๆเขาก็จะ เจือจางลงเปลี่ยนสภาพนะคะเขียวมันจะกลายเป็นเขียวแบบ เขียวซีดๆเขียวแบบว่าเหมือนของค้างของเก่านะคะ นี่ค่ะได้ใบมะกรูดนะคะถ้าใครอยากจะทุบหัวหอมใส่ไปก็ได้นะคะพอดีวันนี้หน่อง หัวหอมหมดเกลี้ยงเลยนะคะใส่เข้าไปก็หอมนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่ในน้ำที่เราต้มเดือดไว้พร้อมกับตัว พริกแกงของเรานะคะ ตัวต้นหอมนะคะหน่องจะหั่นไว้เลยเป็นท่อนนะคะ หั่นไว้เลยนะคะ เราก็จะเอาต้นหอมนะคะ ใส่ตอนที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยตอนท้ายนะ น้ำยาป่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากตอนมาแรกๆเนี่ยหน่องซื้อ มันจะเป็นกระป๋องนะคะเป็นของ แม่สีนะคะเป็นน้ำยาที่เป็นกระป๋องสำเร็จรูปนะคะถ้าใครต้องมาอยู่ต่างประเทศนะเขาก็จะเรียนรู้นะคะ ว่า อะไรทำยังไงนะคะต้องเรียนรู้ที่จะปรุงเนาะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็หั่นต้นหอมนะคะให้เป็นท่อนประมาณนี้นะคะไม่ใหญ่มาก ใครยังไม่เคยทดลองนะคะปรุงอาหารเองอยากให้ลองก่อนเลยนะคะน้ำยาป่าง่ายมาก น้ำยากะทิก็ไม่ยากนะคะอ่ะอันนี้ได้แล้วค่ะน้องก็จะโกยเข้าไว้ใส่จาน เตรียมไว้ เรียบร้อยค่ะตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราใช้ก่อนอันดับแรกนะคะพร้อมกับพริกแกง อย่างแรกใส่ไปเลยค่ะเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะกระชายกับใบมะกรูดนะคะ ตามด้วย พริกแกงนะคะ ใส่สัก3ช้อน3ช้อนเนาะ ช้อนกลางเรานี่แหละ เดี๋ยวถ้าเราอยากเพิ่มแล้วค่อยปรับอันนี้สูตรไม่ตายตัวค่ะเพื่อนๆปรับได้เลยตามต้องการนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้วหน่องก็จะหรี่ไฟให้อยู่กลางๆ เราจะใส่ ตีนไก่นะคะน้องก็จะ ใส่ตีนไก่ลงไปเลยอะค่ะแล้วเราก็จะต้มให้เขานัวนะคะ ตัวเนื้อปลานะคะกับตีนไก่เนี่ยจะใส่ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะใส่ตีนไก่กับเนื้อปลาลงไปแล้วนะคะทั้งหมดเลยเห็นไหม ข้นๆ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขาน้ำเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะตอนนี้หอมมากหอมกระชายหอม ใบมะกรูดนะคะหน่องจะต้มเขาประมาณสัก20 นาทีนะคะถึงครึ่งชั่วโมงนะคะตรงนี้นะคะเราก็ต้มไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงท้ายสุดก็คือจะปรุงน้ำปลาร้านะคะแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเคี่ยวจนน้ำเขา เรียกว่าลดระดับไปแล้วนะคะจากเดิมที่หน่องใส่ไว้นะคะก็ลดไป บางส่วนเนาะไม่ถึงครึ่งแล้วแหละประมาณสัก1 ใน 3นั่นแหละนะคะ นี้เดี๋ยวเราใส่เลยค่ะ ลูกชิ้นนะคะหน่องก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าของเรานะคะตอนนี้เราก็จะลดไฟลงมาต่ำกว่าขนาดกลางก็คือไม่เอากลางและให้มันเบากว่ากลางนะคะ น้ำปลาร้านะคะก็ก่อนใช้ก็เขย่าขวดหน่อยนะคะน้ำปลาร้านะคะก็ชอบมากใส่มากนะชอบน้อยใส่น้อยตามสะดวกเลยค่ะ น้องจะใส่น้ำปลาร้านะคะสัก3ช้อนนะคะ ช้อนใหญ่ๆเนี่ยนะคะ โหกลิ่นแบบ <laughs> หิวเลยหิวเลยนะคะ บางทีเนี่ย คิดเลยว่าเราเหมือนเราขาดโซเดียมไม่ได้ <laughs> เพราะว่าน้ำปลาร้าที่เราต้มมันก็มีทั้งน้ำปลา มีทั้งปลาร้าที่เขาหมักเนาะ ปลาร้าที่หน่องซื้อมาจะเป็นปลาร้าของเวียดนาม แล้วก็ปลาร้าของไทยที่เป็นปลาร้าปลาช่อนนะ ก็ปรุงกันแบบ นัวๆเลยอะค่ะ น้ำลายไหลละ นี้เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ลูกชิ้นเขาพองโตนะ ถือว่าเสร็จสิ้นวิธีการ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ต้นหอมนี่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ สุดท้ายเลย โอเค น้ำยาป่าของเราก็นัวได้ที่แล้วนะคะ ตีนไก่ก็เริ่มเปื่อยละ เปื่อยแบบว่า เราก็จะดูจากบางชิ้นนะคะ ที่เขาแบบว่าเนื้อเปื่อยแล้วนะคะ หน่องก็ เติมเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ดับไฟ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟและเตรียมขนมจีนหน่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ขนมจีนทำไว้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย เดี๋ยวน้องจะจัดโต๊ะ เตรียมจัดจานนะคะ ผักพร้อม น้ำยาพร้อม <laughs> คนกินพร้อมนะคะ ผักของเรานะคะ พร้อมแล้วค่ะ น้องก็จะมีประมาณ 4-5 อย่างนะคะ มีกะหล่ำปีม่วง กะหล่ำปีสีเขียวนะคะ แครอท ถั่วงอก แตงกวา แล้วตัวนี้ขาดไม่ได้เลย หัวไชโป๊หวาน น้องชอบมาก ถ้าเราไม่มีผักดองเราก็จะเอาตัวนี้นะคะ มาหั่นเส้นๆแบบนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา จัดจานเสิร์ฟกันค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำยา <laughs> ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ หน่องก็ จะใส่ผักนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ก็ โอ้โห ใส่ไปเลยค่ะ โอเค หน่องมีไข่ต้มนะคะ หน่องจะชอบกินกับไข่ต้มเวลาเรากินขนมจีนน้ำยานะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ เพิ่มเข้าไป นี่ค่ะ โห หน่องคิดว่าน่าจะ2ชาม เดี๋ยวไปเตรียมช้อนเตรียมส้อมนะคะ ลุยกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะไปลงมือนะคะทำกันได้เลยไม่ยากนะคะ เดี๋ยวใน ทั้งหม้อนะคะ น้ำยาเนี่ยมันจะเยอะหน่องก็จะจัดไว้เป็นชุดๆนะคะ ใส่กระป๋องเอาไว้เป็นชุดๆ แล้วก็แช่แข็ง พอจะกินเมื่อไหร่ก็ มาละลายนะคะ มาอุ่นเวฟก็กินได้เลยค่ะ ก็เป็น เมนูง่ายๆสำหรับคนอยู่ต่างประเทศนะคะ ใครที่นึกอยากกินขนมจีนน้ำยาก็ลองลงมือทำกันเลยค่ะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ